สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมกับน้องก็จะมากินตำปูม้านะคะ แต่ว่าเรียมไม่ได้กินเองด้วยวันเนี้ย ให้น้องกินให้เพราะว่าเออเรียมไปทำศัลยกรรมมากินพวกของแสลงไม่ได้ คือกินน้ำปลาร้าไม่ได้ มาจ้ะ มาแซ่บๆกับปลาเลยจ้า ไปลุยเลย แบบวันนี้มานั่งมองแล้วทุกคน มันจะดูเหมือนบาปมากเลยเด้อ วันนี้ผักแก้มมีแค่เบบี้คอสแล้วก็กระเจี๊ยบ <laughs> ถ้าแบบเรานั่งแล้วเราก็จะอยากตามนะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรมากินกับน้องนี่แหละ เดี๋ยวก่อน นึกก่อน
แย่งน้ำหมูมา
เดี๋ยวไปเอาใหม่ <laughs> เป็นไง อร่อยไหม
แซ่บ
ตำให้เองนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ชิมด้วย ซัวให้น้องเองเลย ช่วงนี้ก็จะเห็นหน้าปลาไปก่อนนะ หน้าเรียมก็เห็น แต่ว่าเรียมไม่ได้กินไง เออ เป็นไง
ใช้ได้อร่อยมาก
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนทุกคนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา น่าจะเป็น
ทุกคนดูไข่ อุ๊ยหล่นเลย อืม
มี เค เอฟ ซี มาด้วย เดี๋ยวขอนั่งข้างๆนะ กินไม่ได้ก็แบบ ได้กลิ่นน้ำปลาร้าก็ยังดี รสชาติแบบได้ใช่ปะ
นัว
หรอ อือหือ นัว <laughs> อร่อยว่ะ
ตอนแรกบอกเริ่มไม่เผ็ด
เผ็ดอยู่อ่ะ
เผ็ด
กินได้นะ
น้ำลดไง
อ่ะฮะ
มีไก่ เค เอฟ ซี ด้วย
พริกเผ็ดอยู่เหรอ เผ็ดไว้ฝั่ง ช่วงนี้ก็จะเห็นเดี๋ยวเห็นปลามั่งเดี๋ยวก็เห็นเดียวมั่งนะทุกคนนะ สลับกันไป อืม อร่อย อร่อย หิวข้าว
เนื้อใสๆเลย หล่นเลย
มาแบบ หน้าสดเกิน มาเจอคนแบบ แต่งหน้าปากแดงอะ เรียมคือชิดซ้ายเลยทุกคน พริกอะไรวะ พริกแดง พริกเผ็ด พริกแดงนี่แหละเผ็ด อร่อยไหมอร่อยก็ดูตัวนะ บึกขนาดนี้ทุกคน
เนื้อหวาน
อร่อยเนาะ ยังเป็นคนตำให้เอง แล้วแบบ จะมาชิมเองเลยทุกคนแบบลืมตัวไง ความรู้สึกอะนะ
กินโคตรอร่อย
แบบเรา นึกภาพออกเลยนะแบบ เหมือนคนที่แบบบางคนทำงานดึกอะไรเงี้ยแล้วก็ มาเจอคลิปเราตอนคืนอะไรเงี้ย มันจะอยาก และนี่คือเดี๋ยวนั่งเฝ้าน้องทุกคน
ห้ามดูตอนคืน ให้ดูเวลาหิว
อืม อืม ก็เอามาแบบมีแต่เนื้อเนื้ออะไรแบบตัดมาให้เรียบร้อย
อืม
อารมณ์ก็เหมือนได้กินไปด้วยนะ เพราะว่า ปากของไก่ใช่ไหม จมูกมันได้กินไง ก็ได้อยู่นะจ๊ะ
กินให้หมดอย่าให้เหลือ
กินเลย เด็กปั้นของเรียมทุกคน เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ นี่แหละจะเห็นหน้าเนี่ย
อย่ามอง
คนกินเก่ง
อย่างนั้นสิ ทรมานคนป่วย อืมกล้ามอร่อย
คือเนื้อออกเป็นบ้านๆเลยนะ ถ้าเราไปอยู่ใกล้ทะเลก็ดีหน่อย เราก็จะได้กินแบบสดๆที่แบบไม่ต้องผ่าน แมคโครอะไรเงี้ย อืม มีส้มตำแล้วกินได้อีกเนาะ อืม กินได้เรื่อยๆเออ
เพราะมันใหญ่
กินกินได้เรื่อยๆเนาะ กินข้าวต่อไหมเนี่ย
ไม่กินแล้ว
ชะอมทอดใส่ไข่ฉันนะเว้ย
เดี๋ยวมันจะพุ่ง
แต่ระยะนี้ก็จะต้องแบบพุ่งหน่อยหรอก กินไปก่อน เดี๋ยวไปหยุดที่ ร้อยโล ปลาร้าคงจะแตกในปากหน้าดู วันนี้มีไก่
เนื้อเน้นๆอ่ะ
มีไก่มานั่ง มีไก่มานั่งกินด้วย วันอื่นน่าจะไม่มีอะไรมานั่งกินแล้วล่ะ มองหน้าตัวเองก็ตกใจทุกทีเลยทุกคน ขนตรงขนตาหายมาแล้วมาแบบหน้าสดเกินอ่ะ ก็ไม่อยากแต่งหน้าไงเพราะว่า พักไปเลยเนาะ
ทำไมมุมมาเงี้ย
กินไก่แก้เผ็ด เผ็ดใช่ไหม เอาทิชชู่ให้พี่อ๋อ
ไปกันเถอะ ไปไง ไป
อิ่มมึงยังไม่อิ่มอ่ะ
ไปก็ไป
ปิดคลิปดีป่ะหัดดิ เราต้องหัดดิ
คิมหน้าก่อน
ทำแทนพี่บ้างดิ โอเคจ้ะทุกคนน้องก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้าจะมาบอกว่าเลียมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะมันก็ไม่คือเนาะน้องก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย